เออเลย จะได้ใส่ผืนไหมเหรอจ๊ะ งานบ่จ้ะ แม่นบ่จ้ะเด็กๆ
บอกลูกไหนรู้แล้ว
มันฝนที่ฝนตกเลย
มีอะไร
ขึ้นไปเคาะแล้วมั้งหัน ลุกง่ายบ่
ไปขอด เลย
เคาะอันเด็กน้อยมื้อนี้เราไปเคาะนอนแม่นอนว่างมาหอดจากโมงเถา
ทำชั่วโมงกว่าถึงตัว ก็สองชั่วโมงไปสองชั่วโมงเลยเนาะ
สุภาพพุทธละก็จะมีแตนมาหอด
อืม
นะเสียงเปิดประตูแล้วบ่ สนิชัยว่าให้นอนจากเม็ดเด้
มือไหน มือไหนเรียกตัง มือไหนเรียกตัง
สิบเอ็ดพฤษภา
โอ้
ไปเรียนหาเสียง
งาน
นั่น
อุ้ยย่ามาแล้ว
เสียงใครเปิดประตูไม่ใช่หนุนพ่อเปิดประตูเรียกสิเรียกพ่อก่อน
ไปไป
เปิดงานเปิด
พ่อจ๋าก่อน <laughs> เรียกก่อนเรียกก่อนเรียกแม่จ๋าก่อน แม่จ๋าพ่อจ๋า เออ
มา
ได้ยินเสียงเปิดประตูกับว่าได้ พ่อกับแม่ อืม เอ้ยเอ้ยแม่ตื่นแล้ว ไปไปไปบังบังบังย่องย่อง เออค่ะย่องย่องเก่าเก่าเออเออเออ เมื่อกี้นี่เมื่อกี้ใครจ๋าเหรอ แม่เหรอคะ
ได้ไป
ไปเลย ดีใจไร เอ้ยค่อยๆลูกหลานค่อยๆเออค่อยๆค่อยๆเด้อ ค่อยๆเด้อลูก โอ้ยเนาะ โอ้ยแอบเลย
อุ้ยเปื้อนแล้วอ่ะ
เปื้อนแล้วกินส้ม อาบน้ำมาเป่าผมแล้ว
ว้าว อาน้ำโย สวยจังเลยอุ้ย
แม่แม่ แม่เตมาค่ะ เอาตังมาให้แม่นะ
โอเค
โอเค แม่อาบน้ำแล้วเหรอนะ ลูกาที่อู้ดูดูดูไม่ต้องลงมานะอยู่กับ เดี๋ยว
ตื่นแล้วเหรอตื่นกี่โมง ตื่นกี่โมง
ตื่นแล้ว แล้วหนูก็อึแล้ว
อุ้ยกระต่ายเป็นกระต่ายอ่าตื่นยัง
ล็อกห้องเลย
มองไปเลยสิ
บอดวิทย์แล้วไปเคาะประตูเลยเร็วไปเคาะเรียกลงวิทย์เลย
เรียกเลยเรียกเลย เรียกเลยหนูเรียกเลยหนูเรียกเลยค่ะ นะ ลุงวิทย์
โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เรียกด้วย
ฮึดฮึด
เรียกลุงวิทย์ด้วย
ลุงวิทย์ตื่นแล้วเหมือน มุข่อยว่าบังหันนั้น บ่เคยนอนตีมันตื่นได้แล้ว
ตื่นได้แล้ว
เรียกนะเรียกเบาๆลูกเรียกแบบว่า
พ่ออาบน้ำ
เรียกแบบว่าพ่อจ๋าเอ้ยลุงวิทย์จ๋า ตื่นได้แล้วค่ะ ลุงวิทย์ไม่เคยล็อกประตูนะครั้งนี้ลุงวิทย์ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ลุงวิทย์ไม่ไหวแล้ว
ทั้งวันเยย
แม่หลับยังเมื่อกี้นี่
รับเหรอเนาะ
จี ฝนตกลินป้อยๆ
หรอ
อืมแต่จะเศร้าแล้วล่ะ เวลาได้อยู่กับพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ย เขาแบบคนละคนเลยกับอยู่กับเฮาอ่ะ นะอาจ๋าตื่นได้แล้ว
เออแม่มา